สวัสดีครับเพชรสามครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างน้องวันนี้ชั่งน้ำหนักผ่านเรียบร้อย
เพชรศักดิ์ ผ่านเรียบร้อยครับ
ชั่งได้กี่ปอนด์ครับ
ชั่งได้111ครับ
เรียกว่าผ่านสบายๆครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
การมาเจอคู่ปรับเก่าของเราความแค้นมันยังฝังใจอยู่นะในไฟนี้
ครับผมมั่นใจครับ
ย้อนไปในเกมวันนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตอนแรกๆเนี่ยเหมือนเราจะได้เปรียบนะมันเกิดอะไรขึ้นไฟวันนั้นที่เราไปแพ้ช่วงไฟ
อ๋อช่วงไปแรกก็ก่อนชกนิ้วโป้งสายมันหักครับก็เลยแบบชกไม่ถนัดครับผมชกไม่เต็มที่ครับผมแบบไม่ได้ซ้อมเยอะครับแล้วก็ขึ้นมาชกยกแรกมันก็สูสียกสองเราชนะแล้วก็ยกสามเราหมดแรงแล้วก็แบบมาซ้ายมันเจ็บมากแล้วก็แบบออกมาถอยนิดหน่อยแล้วก็แบบแพ้คะแนนครับแพ้2-1เสียครับแล้วก็วันนี้แก้มือครับวันนี้ผมเต็มที่ครับมีสองมือสองเท้าผมวันนี้ผมจะทำให้สำเร็จนะครับ
นิ้วโป้งที่หักนะครับ
ใช่ครับนิ้วโป้งซ้ายครับ
ช่วงยกไหนครับ
ไม่ก่อนชกครับ
ก่อนชกเลยเหรอ
ก่อนชก3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์
ใช่3 อาทิตย์ก่อนชกเล่นเชิงกับพี่ชายแล้วก็ออกมาแบบนิ้วโป้งหักแล้วก็แบบไม่อยากถอนอยากชกครับ
ก็คือมันคือเราอยากชกอะ
ใช่เราอยากชกเราไม่อยากถอนครับ
แต่มันหายทัน
ก็ไม่ทันครับชกมวยก็ยังเจ็บยังหักอยู่เลยครับ
อ๋อเหรอแสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าในไฟนั้นมันไม่เต็มร้อย
ไม่เต็มร้อยครับ มาซ้ายมันไม่เต็มร้อยครับ
แต่ผมเข้าใจ
ร่างกายก็ไม่เต็มร้อยด้วยครับ
แต่เข้าใจนะมันเป็นโอกาสก็ยังไงสุดท้ายเราก็อยาก
ใช่ตอนนี้เต็มร้อยครับตอนนี้แบบเต็มที่ครับตอนนี้
จุดแข็งอดัม
จุดแข็งของอดัมคือว่าแบบก็ไม่ค่อยมีอะไรมีแค่แบบเข้าร้อยแบบฝะซอกกลับอย่างเงี้ยครับผมมัดเตะขาอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีอะไรครับ
พวกทายาทพวกอะไรพวกนี้นะ
ผมแก้ไขมาหมดแล้วครับ
แล้วคุณมีจุดเด่นอะไรไป
ก็มีชุดต่อยท้องแล้วมาสายนะครับผมแบบชอบมาสายวันนั้นผมไม่ถนัดเลยตอนนี้ผมมาสายเต็มที่ครับ
เห็นเรามาบอกอยากต่อยในรายการวันลุมพินีเพราะในช่วงที่ผ่านมานะเราก็จะต่อยแบบมวย5ยกมาพอเปลี่ยนมาต่อยแบบ3ยกนวมเล็กเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกการต่อยในส่วนของตัวนวมเล็กแบบนี้
ก็นวมเล็กมันเปลี่ยนไฟนี้เป็นไฟที่สามแล้วก็แบบผมห้ายกมันเรียกว่าอะไรแบบ5 ยก3 นาทีมันก็เหนื่อยครับก็ นวมเล็กก็ผ่านกันได้ครับโดนกันได้ครับแบบนวมเล็กแบบเจ็บมากแล้วก็นวมสี่ออนเองผมชก5 ยกผมชกนวมแปดออนนะครับ
ความคล่องสไตล์ของเราชอบแบบไหนมากกว่าพอเวลาแบบต่อยหมัดกับประเภทเล่นมวย
ก็เดินมวยบู๊ครับผมชอบต่อยมวยฟันศอกครับ
นั้นเราจะบอกว่าคือนวมเล็กแบบเนี้ยมันเข้าทางเราถูกไหม
ใช่ใช่ผมชอบมากนวมเล็กดีท่านถนัดของผมเลยผมชอบมากครับผมมวยหมัดพอดีครับ
คือในโลกโซเชียลนะก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยคู่นี้แหละแล้วก็ไม่ได้ฉีกคู่ด้วย
ครับ
นะฮะหลังจากต่อยกันในไฟนั้นแล้วก็มาต่อยแก้มือในไฟนี้เนี่ยความมั่นใจของเราไฟนี้เนี่ยคิดว่ามันจะแบบมีโอกาสไหมที่จะไม่ครบยกเหมือน KO เกิดขึ้น
อ๋อผมว่าไฟนี้มีโอกาสไม่ครบยกครับผมอยากน็อกอดัมให้ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าผมน่าจะแบบยกแรกยกสองผมต้องดูครับมาซ้ายแบบผมของผมเต็มที่แน่นอนครับ
คุณไปจีบใคร
คิดว่าถ้าเกิดตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะ จะน็อกเอาท์เนี่ยประมาณ 100% เลย
ก็ 100% ครับ ใช่ผมมั่นใจผมจะ น็อกอดัมให้ได้ครับ
เป็นการล้างแค้น
ใช่ครับ
พร้อมโบนัส
เอาโบนัสครับ350,000ครับผมพี่ชายกับพี่ชายเพชรหนึ่งกับเพชรสามมาโชว์กันเพื่อรับโบนัสให้ได้ครับ
อืม
เรียกว่าน่าจะ แข็งมากเนาะในใจจากไฟที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ จากไฟที่แล้วโอ้โหผมพูดจริงผมแบบ ลังต่อยแค่30%เนี่ยครับแล้วก็ไฟนี้ผมว่าผมมั่นใจผมจะชกเต็มที่ผมอยากโชว์ศิลปะมวยไทยผมอยากให้ต่อยดูเดือดผมเดินเดินบี้ครับตอนนี้แบบไม่มีถอยครับไม่มีถอยมีแต่เดินครับ
อ๋อ
เหมือนมีบางคนเขาบอกว่าแค้นจนนอนไม่หลับคุณเป็นอย่างนั้นเลยไหม
ว่าผมนอนไม่หลับเหรอ
หมายถึงบางคนเนี่ยคือแบบเขาแค้นมากๆอ่ะคิดมากอ่ะนอนไม่หลับเลย
คิดมากอะไร กังวลใจอะไรมีไหม
คุณเป็นอย่างนั้นเลยไหม
แบบไหนครับ
หมายถึง
มีความกังวลใจแบบ
<laughs> ถ้าเราแพ้มา เราจะรู้สึกแย่
อ๋อถ้าแพ้โอ้รู้สึกแย่ครับผม ไฟนี้ผมแพ้ไม่ได้ครับไฟแรกผมแพ้มาแล้วครับเวลาผมแก้มือผมต้องแก้มือให้สำเร็จนะครับครั้งแรกผมแพ้ผมทำให้หลายคนเสียใจ เพื่อมีพ่อก็เสียใจครอบครัวแล้วก็ FC ก็เสียใจครั้งนี้ผมจะทำให้สำเร็จนะครับผมจะทำให้ทุกคนดีใจให้ผมแล้วก็ผม มี FC เยอะมาเชียร์แล้วก็ผมมีพ่อแล้วก็มีพี่น้องแล้วก็แม่ครับผมจะทำให้ทุกคนดีใจมากครับ
นี่เราอย่างไฟที่แล้วนะเราบอกว่าช่วงยก3เนี่ยเราไปหมดแรงแล้วไฟเนี้ยเติมมาเต็มที่ไม่แรงเราจะหมดจะยัน3ยกเลยนะไฟแรง
ไฟนี่ไม่หมดนะครับก็ไฟนั้นหมดไปว่าแบบเราแบบไม่ซ้อมเยอะครับจริงๆ3อาทิตย์สุดท้ายเราต้องซ้อมหนักกว่านี้3 อาทิตย์ก่อนชกปุ๊บนิ้วโป้งก็หักวิดผืน
อืมอืม
แค่1ครั้งยังไม่ได้เลย
อ๋อ
เล่น
อืม
เล่นเล่นกำท้องอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวเตะเป้าไม่ได้ต่อยครับ ผมว่าแบบวันนั้นผมแบบ หน้าถอยหน้าถอนก็ผมไม่ได้ถอนนะผมมาสู้ครับแล้วก็วันนั้น แพ้2-1เสียงครับก็วันนี้ผมมาเพื่อแบบมาชกสองมือสองเท้าครับผมว่าเต็มที่ครับ
แม่น่าจะเดือดแน่ๆพรุ่งนี้เราได้ต่อยเป็นคู่เอกด้วย
ครับผม ใช่ครับโอ้ผมไม่รู้นะอาทิตย์ที่แล้วออกใบรายการออกมาผมเห็นพ่อโชว์ใบรายการว่าเอ้ยลูกต่อยคู่เอกผมโอ้โหต่อยคู่เอกเลยอ่ะผมรีบโทรหาพี่เดียโปรโมเตอร์ของผมบอกว่าเออผมต่อยคู่เอกผมดีใจมากอย่างเงี้ยครั้งแรกที่ผมต่อยคู่เอก แล้วก็เป็นที่วัน Friday Night ผมโหผมก็ดีใจมากครับ
ตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนครับแบบ
ก็ ไม่ตื่นจริงๆถ้าตื่นเต้นเยอะแบบชกไม่ถนัดครับต้องแบบต้องใจเย็นๆไว้ก่อนแล้วก็แบบ ผมอยากแบบชกมากเลยครับผมรอไฟนี้มาผมจริงๆผมชกเสร็จแล้วก็ผมก็ ไปหาโปรโมเตอร์ว่าผมอยากแก้มืออย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็พูดมาก่อนว่า ทีมแมนวันเขาอยากให้เพชรสามแก้มืออย่างเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้แก้มือแล้วก็วันนี้ผมอยากจะทำให้สำเร็จนะครับ
สุดท้ายแล้วรู้สึกว่าแบบวันที่เราคอยของเรามันใกล้จะมาถึงพรุ่งนี้แล้วอยากจะฝากเลยถึงแฟนมวยที่รอชมรอเชียร์เราในคู่วันพรุ่งนี้ครับ
ก็ฝากเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเพชรสามนะครับเพชรสามจะชกเต็มที่ให้ทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับให้กำลังใจท่านเพชรสามนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากน้องขอโชคดีครับ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับอดัมอาลีฟครับ
ครับครับ
ครับน้องอัปเดตผลการชั่งน้ำหนักน้องชายวันนี้เป็นไงบ้างครับ
Kan nak timbang lagi ni.
Okey, ayat
Oh ya, kan nak timbang.
Tim hari ni di
เขาชั่งได้กี่ปอนด์ตอนนี้
ช่างได้118 8.7.8นี่แหละ ดีครับก็คุมหนักมาดี
นี่นะเราต่อย110เท่าไหร่112ป่ะ
เอ้ย112ช่างได้112เลยจำไม่ได้ละ
แต่ผ่านนะ
ผ่าน
ทีเดียวผ่านเลย
ครับ
การเตรียมตัวไฟนี้จากไฟที่แล้วนะก็ไม่ได้ฉีกคู่เตรียมตัวมันนานไหมครับไฟนี้
Kan nak training kali lama dah dulu.
Amo ada tik 10 hari.
ซ้อมดีกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วซ้อมแค่20วันครับเพราะว่าติดบวกด้วย ไฟนี้ซ้อมมาเต็มที่เดือนกว่า
เมื่อสักครู่เราได้มีโอกาสคุยกับทางเพชรสามเขาบอกไฟที่แล้วเนี่ยเขาร่างกายไม่100%เขาแค่มา 30% เพราะว่าเขามีการบาดเจ็บก่อนชกแล้วไฟนี้เขามั่นใจค่อนข้างมากเลยว่าเขาจะสามารถเอาชนะน็อกหน้าอดัมได้เขามีความคิดเห็นยังไงครับ
Kan dalam saya kata dia yakin menang boleh menang dia kata dia main training kamu 30%.
Main trip ni boleh nak ni ya juga.
ada ว่ามารอบนี้น็อกเพชรสาม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ความมั่นใจ
Yakin berapa persen?
100%.
100% ครับ
พูดถึงในไฟนั้นย้อนกลับไปหน่อยครับตัวอดัมเริ่มมั่นใจหรือว่าเริ่มคิดว่ามันเกมเป็นของเรา ตอนไหนครับ
Kerana kamu yakin kata geng tu masa ni masa mana? Gajah itu.
Buat tebik buah kita laju lagi gitu.
เพราะว่าเรามั่นใจเพราะว่าอาวุธเราเร็วกว่า
ความไวน่าจะเป็นกุญแจสู่ชัยชนะเลยนะครับแล้วในส่วนตัวเรามองว่าเขาอะน่ากลัวตรงไหนครับ
ใช่ ใช่ Sang ya bahaya mana tak ada bahaya mana tak?
Tak ada lah.
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
อืม
ใน ไฟท์ที่เราบอกว่าเตรียมตัวมามากแบบว่าแบบจากไฟท์ที่แล้วเนี่ย ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แบบหมายว่าการเตรียมตัวจากไฟท์ที่แล้วเนี่ยมันมากกว่าเดิมกี่เปอร์เซ็นต์แบบการฟิตซ้อมมา
Yakin body lebih baik pada gacor dulu berapa persen? Bagus lah berapa persen? Tidak dulu bagi berapa persen? Ni berapa persen?
Dulu dari 80% ni 100%.
เพราะว่ารอบที่แล้วแค่ 80% รอบนี้ 100%
อ๋อ แล้วการมาต่อยนวมเล็กนี่เป็นไฟท์ที่สองเขาเริ่มคุ้นชินกับการใส่นวมเล็กต่อย
Gana apakah gelap cek?
โอเค
Biasa.
Biasa dah.
เพราะว่าก็คุ้นชินแล้วครับใส่นวมเล็ก
โอเค งั้น สุดท้ายแล้วนี่ครับแฟนมวยรอชมรอเชียร์เรารู้สึกจะได้ต่อยเป็นคู่เอกด้วยเป็นไงบ้างความรู้สึกพรุ่งนี้ได้ต่อยคู่เอกด้วย
Gana lah, rasa gana mega ceguk ครับ
Rasaใจยังไงเนาะ
เพราะว่า ไม่คาดไม่เขาเรียกอะไร คาดไม่ถึงว่าจะได้ต่อยคู่เอกประมาณนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวฝากถึงแฟนมวยที่รอชมรอเชียร์คู่เดือดพรุ่งนี้
ประหยัดนะสู้สกง
FC คนไทยครับ ช่วยผมหน่อยครับ เชียร์ครับ
ก็ฝากเชียร์เต็มที่
โอเคครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ